ยิ่งยง โพสต์ประกาศพร้อมลบเพลงทันที เพลงอยากเป็นป้าแต๋น หลายคนคุ้นหูกับเพลงนี้อย่างแน่นอน สำหรับเพลงอยากเป็นป้าแต๋น อยากเป็นป้าแต๋น เรื่องที่โดนจับตามองเกี่ยวกับการโฆษณาเกินจริง ของสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์เพิ่งจะจางหายไปไม่เท่าไหร่ แต่ล่าสุด นักร้องลูกทุ่งชื่อดังยิ่งยงยอดบัวงาม ก็โดนกระแสข่าวใหม่ เรื่องที่เคยแต่งเพลงอยากเป็นป้าแต๋น แฟนลุงพลออกมาให้นักร้องสาวพินจ๋ายอดบัวงามเป็นผู้ถ่ายทอดจนตอนนี้ยอดวิวขึ้น สองล้านวิวไปแล้ว ซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ลุงพลก็กลายเป็นประเด็นหนัก ทั้งเรื่องโดนเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งเรื่องทำนักข่าว เพลงนี้จึงถูกจับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้ยิ่งยงถึงกับระบายความรู้สึกผ่านทางอินสตาแกรมว่าจะอะไรกับยงนักหนาโดยยิ่งยงเผยกับทีมข่าวว่า ตนพร้อมจะลบคลิปเพลงดังกล่าวใน YouTube ทันที ถ้าลุงพลถูกตัดสินว่าเป็นคนผิดคดีน้องชมพู่ เพราะหากเรื่องฆาตกรรมออกมาว่าเป็นจริงเมื่อไหร่ ตนก็รับไม่ได้เช่นกัน ก็ถ้าลุงพลเขาโดนจับเรื่องน้องชมพู่นะ ถ้าทุกคนไม่สบายใจ ผมก็ยินดีเอาออกเลยครับ แต่ที่วันนี้ตำรวจไปจับลุงพลน่ะ มันคนละเรื่องกัน คดีเรื่องไม้ไม่เกี่ยวแต่ถ้าเป็นเรื่องน้องชมพู่ออกปุ๊บ ผมก็พร้อมจะถอดเพลงออกทันที เพราะถ้าเกิดลุงพลโดนจองจำจริงๆ เราจะทนได้อย่างไร เราพร้อมจะถอดครับ เราก็รับไม่ได้ เราจะเอายอด YouTube ไว้ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ทุกคนทุกข์ มันก็ไม่ใช่นะ ยอมรับว่าผมเองก็โดนด่าเยอะนะที่แต่งเพลงนี้ออกมา บางคนก็เขียนว่าแต่งเพื่อคิดได้ยังไงอะไรประมาณนี้ ก็โดนว่าอย่างนี้มาในช่วงแรกๆน่ะแต่หลังๆมาก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ยอดวิวก็สองล้านกว่าแล้ว เมื่อวานผมก็เพิ่งโพสต์ว่าอะไรกะยงนักหนาเนี่ย หัวเราะ ช่วงนี้มันหลายเรื่อง บอกไม่เคยเจอทั้งลุงพลและป้าแตนเลยสักครั้ง ผมกับลุงพลและป้าแตนไม่เคยเจอกันเลยครับ แต่ตอนที่ผมแต่งเพลงนี้น่ะ เพราะผมดูในทีวี เห็นเขามางานที่ห้างห้างหนึ่ง แล้วเขามี เอฟ ซี เยอะมากผมดูทีวีเสร็จปุ๊บ ผมก็ฮัมเป็นเพลงออกมาว่า อยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตน แค่นี้เอง แล้วก็มานั่งเขียนต่อจนจบ แล้วก็เอาไปให้น้องพิมพ์จ๋าร้อง ถามว่าผมต้องจ่ายเงินให้ลุงพลป้าแตนไหม ก็ไม่นะ ไม่เคยเจอ ไม่เคยต้องจ่ายอะไร เราแค่ใช้ชื่อเขาเฉยๆ ไม่ได้ไปเขียนชื่อเต็มๆ เขาแล้วเราก็ไม่ได้พูดเชิงอะไรไม่ดี แต่เราเขียนให้มันสนุกสนุกมากกว่า TikTok ก็เอาไป cover กันเยอะมาก ได้ ยี่สิบ กว่าล้านวิวเลยมั้ง ตอนที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเอาไปทำก็มียอดดูเยอะ มีคนเอาไปทำคลิปต่ออีกเป็นพันเป็นหมื่นคลิป ถามว่าถ้าต้องลบจริงๆเสียดายไหม ไม่เสียดายเลยครับ เพื่อความสบายใจของทุกคน ตัวน้องพิมพ์จ๋าเองก็ได้คุยกัน เขาก็ถามว่าต้องลบด้วยเหรอ ผมก็บอกว่าช่างมันเถอะ หัวเราะ เพื่อความสบายใจของทุกคนน่ะ บอกปกติต้องสวดมนต์ข้ามปีที่วัดทุกปี แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ เพราะโควิด สิบเก้า ถามว่าหน่อยไหม โดนหลายเรื่องตั้งแต่ต้นปีคือก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน จริงๆผมก็ทำบุญตลอดนะ เมื่อวันขึ้นปีใหม่ จริงๆก็ต้องสวดมนต์ข้ามปี ปกติทุกปีก็จะต้องสวดมนต์ข้ามปีที่วัดแม่ย่าซอม แต่พอดีปีนี้โควิดเขาก็ปิดวัดหมด แต่ปกติผมทำตลอดมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว ทำสอยดาวหาเงินเข้าวัด ทำทีก็ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วแต่วัดเขาจะจัดกี่วัน เราก็ทำยาว พอคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคม เข้า หนึ่ง มกราคม เราก็สวดมนต์ข้ามปี ปีนี้เลยไม่ได้ทำ ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao .com